คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝั่งคลัตช์เนาะ ฝั่งคลัตช์ดูอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้เป็นรถผู้หญิง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำงานก็คือมันตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกคลัตช์เท้า
ใช่เป็นคลัตช์เท้า
มันจะไม่เหมือนคลัตช์มือแต่จริงๆการทำงานก็ไม่ต่างเท่าไหร่นิดนึง
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
มาคราวนี้ก็จะมาดูกันนะครับแล้วใส่ซะสุดซะด้วยสิ <laughs> ประกอบซะสุดด้วย ใส่สุด นี่ก็เป็น Suzuki M30 นะครับเดี๋ยวเราจะถอดให้ดูเรื่องของชุด ชามคลัตช์ชุดฝั่งขวาดีกว่าเรียกชุดฝั่งขวาว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคือฝั่งขวาส่วนใหญ่แล้วรถญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกฝั่งชามคลัตช์อยู่แล้วเกือบทุกรุ่นเลย อันนี้ก็จะเป็นรถตัวเมียรถผู้หญิงรถกระเทยก็แล้วแต่จะเรียก แต่ถ้าที่บ้านเรียกเซลเป็ดนี่ เซลเป็ดนะครับ จริงๆ M30 เป็นซูซี่เนาะ เป็นซูซี่ แน่เคาะหลอกซะด้วย
<laughs>
พอเกนเนียนเชียวอ่ะอันนี้ก็จะต้องเลาะปิ้นแล้วก็ไขน็อตแหละ อันนี้เดี๋ยวชี้ก่อนแล้วกันตัวนี้อันนี้ก็คือที่เราเห็นนี่คือ
ชุดชามคลัตช์ครับชุดชามคลัตช์คลัตช์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคลัตช์เท้าครับจะมี ความใหญ่
ความสูงความยาว
ความยุงความสูงความยาวของตัว คลัตช์เนี่ยมันจะมากกว่าพวกตัวที่เป็นรถตัวผู้ก็คือรถที่เป็นคลัตช์มือ มันจะต่างกันนะครับ
โอเค
ใช่แล้วมันเป็นระบบ
อันนี้ก็คือเป็นตัวเฟืองขับข้อเหวี่ยงเฟืองที่เรียกว่าเฟืองขับคลัตช์ตัวเล็กหรืออะไรแล้วแต่
คลัตช์ ใช่ใช่เฟืองขับคลัตช์ เฟืองขับคลัตช์ตัวเล็กครับผม
หรือบางคนก็เรียกเฟืองข้อเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะไอ้ที่ติดอยู่นี่ก็คือข้อเหวี่ยงใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นแกนสตาร์ทนะครับเป็นรุ่น
แกนสตาร์ท
ซูซูกิเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวก็คือมันจะมีรุ่นแกนสตาร์ทใหญ่กับแกนสตาร์ทเล็ก แกนสตาร์ทเล็กก็คือสังเกตง่ายๆครับ
12 มิล
12 มิลก็คือฟันตัวเนี้ยจะเป็นฟันหยาบ ฟันหยาบเลย
14 มิล
อันนี้14 มิลก็คือจะเป็นฟันละเอียดกว่านะครับผมจะใช้กับพวก RC ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ถ้าคนหาไม่ได้นะ
หมายถึงคันสตาร์ทแล้วเนาะ
คันสตาร์ทใช่ครับถ้าเป็นตัวนี้
โอเค อันนี้เราจะสะดวกไหมถ้าเราจะถอดชามคลัตช์
ได้ครับเดี๋ยวลองดู
มันก็ต้องบอกว่าพูดมาขนาดนี้แล้วไอ้ยี่ก็ต้องถอดแหละ
เออ อ่า
<laughs> ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวเคาะปิ้นก่อนนะครับ
อ่า
ถ้าหวังว่าจะไม่ดื้อ ต้องไม่ดื้อแหละ พาอายตลอดเลย ขายเข้ามาแล้วด้วย
เนี่ยครับคนขาย มานั่งดูเครื่อง
ขาด <laughs>
<laughs> ลุ้นลุ้น
ไอ้สัส เสียงโคตรน่าขาดเลยเฮีย อันนี้ก็ มับเข้าให้
หวานเจี๊ยบครับ
ลูกปืนไมโล อันนี้ก็คือชามคลัตช์เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะเอามาดูก็ได้ว่าใช้เหล็กกี่ใช้แผ่นคลัตช์กี่แผ่นใช้แผ่นเหล็กกี่แผ่น อันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าตัวชามคลัตช์ โดยปกติแล้วเนี่ยของ M30 M31 เขาใช้กี่แผ่น
ตัวนี้จะมีสปริงด้านในนะครับผม
นี่แหละปัญหา
ก็คือ
บางทีต้องใช้ปากกาจับปะ จะง่ายปะหรือว่าตัวนี้ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ยากไม่ยาก
อาจจะมันจะเด้งหน่อยนะครับ เราก็คอยเอามือป้องไว้ อย่าให้มันเด้ง
ไอตอนแกะไม่เท่าไหร่นะครับตอนใส่
แรง ตอนใส่ต้องหนีบกับปากกาครับ
ใช้ไม่ได้ ดินสอได้ไหม
ไม่ ดินสอก็ได้ครับ
โอเค
โอเคอันนี้เป็นแหวนล็อก
พอแกะแล้วก็เป็นธุระของเขาต่อแล้วที่เหลือตอนใส่ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว อ่ะอันนี้ก็คือตัวเหล็กปิดตัวบนก่อนก็คือเอางี้ก่อนชามคลัตช์นะครับแกะออกมาต้องมีตัวนี้ก่อนเป็นเขาเรียกว่าแหวนสปริงใหญ่แหวนสปริง
อะไรเป็นตัวบน แหวนสปริงล็อก
ล็อกก็แล้วแต่แหวนปินล็อกก็แล้วแต่อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นตัวรองกดสปริงนะครับผม
เหล็กกดสปริง
ตัวเหล็กนี่คือจะมีหมุด ไว้สำหรับให้สปริง นั่งนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องแบบ ดิ้นไปดิ้นมาสปริงจะเป็นตัวสปริงตัวเล็ก
มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
ๆมีทั้งหมด 8 ตัวครับผม8ตัวครับ
8 ตัวป่ะ 8ตัว นะครับแกะมาแล้วต้องยังไงก็ต้องดูแล้วจำนะครับ <laughs> จริงๆแล้วตัวแผ่นเหล็กที่รองอีกทีนึงมันก็จะมีหลุมบอกอยู่แล้วว่าตำแหน่งของสปริงอยู่ตรงไหนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับอันนี้ก็คือคร่าวๆง่ายๆเลยนะครับ Suzuki M30 แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น U50 U70 ก็คล้ายกันความยาวของชามคลัตช์ก็เหมือนกันเพราะเป็นรถตัวเมียเหมือนกันนะครับดูไว้
ใช่ ใช่ครับผม
F70 ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
เนี่ยคล้ายๆเคียงกัน Suzuki เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์แผ่นแรกนะครับผม
อันนี้เป็นแผ่นคลัตช์ก็คือแผ่นคลัตช์เนี่ยเขาจะมีตัว นี้
ตัวนี้ไอ้รุ่นนี้จะมีตัวรองสปริงตัวแผ่นบนนะครับเป็นแผ่นพิเศษ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับ
แล้วถัดมาก็จะเป็น แผ่นเหล็กปะแผ่นเหล็กกลม
แผ่นเหล็กกลมนะครับที่รองระหว่างแผ่นคลัตช์
แล้ว
สำหรับแบบว่าตัดกำลังของเครื่องยนต์ พอเวลาจอดรถจอดรอบเดินเบาอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากับแผ่นเหล็กถ้าเรานับแผ่นกลมก่อนก็คือแผ่นที่หนึ่งแล้ว เพราะว่าถ้าไม่นับรวมแผ่นเหล็กปิดนะ
ครับ
แผ่นคลัตช์ปิดอ่ะก็เอาเป็นแผ่นเหล็กกลมหนึ่งแล้วเราเจอแล้วหนึ่งแผ่น
ครับ ใช่
ทั้งหมดหนึ่งคัน เราใช้กี่แผ่นไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนับก่อน 1 2 3 4 5 6
4 แผ่นปะ 6แผ่น
6แผ่นนะครับถ้ารวมแผ่นพิเศษก็เป็น7แผ่น
โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะ6แผ่นแผ่นคลัตช์ก็ต้องมีประมาณ6แผ่นเหมือนกันปะ
ใช่
5 5หรือ 6 4 5แล้วก็รวมแผ่นบน
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ แกะสดๆเลยเนี่ย
มับเข้าให้
หวานเจี๊ยบ
ช่ำๆ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
มันเข้าหมด
<laughs> เข้าหมดเข้าหมดเข้าหมดใช่นี่เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่น
จบขนาดนั้นน่ะมันเข้าหมดอยู่แล้ว ต้องไปล้าง จอตากน้ำตากฝน
ใช่ครับ
แบบนี้เลยครับเนี่ยประมาณนี้แหละ
ก็เท่านี้แหละครับใช่
ประมาณนี้แหละครับ คือแผ่นคลัตช์เนี่ยข้อยากของการที่จะดูว่าแผ่นแม่งหมดไม่หมดเนี่ยมันดูยากจะยิ่งเป็นของที่แกะมาจากเครื่องเนี่ยตอบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวบางทีเอาตาพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันยังไม่หมดพอใส่ไปแล้วแม่งเหลือ อะไรเงี้ยดังกับท่อล้อไม่หมุนอย่างเงี้ยแล้วคลัตช์หมดขี่ อย่างเงี้ยนู่นท่อไปนู่นแล้ว
อืม
เสียงแอดแอดอะไรเนี่ยแต่แม่งรถไม่ไป
รุ่นนี้จะมี ยางกระชากคลัตช์ที่อยู่ด้านในแกนกลางนะครับ ที่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
ตัวนี้เลย หายากมากนะครับก็คือตัวนี้มันจะทำหน้าที่ก็เรียกว่าเหมือนกับว่าไม่ให้ชามคลัตช์มันแกว่ง
ใช่ซับแรง
ซับแรงด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะมันเป็นรถด้วยคราวนี้มันรถผู้หญิงอะเนาะมันใช้เป็นคลัตช์เท้าอะเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
มันก็ต้องมีตัวซับแรงอย่างเงี้ยแหละ ไม่งั้นมันจะกระด้าง
อืม
ใช้ทั้งหมด5แผ่นนะครับย้ำเลยแผ่นคลัตช์ของ M30 ใช้5แผ่นแผ่นเหล็กใช้5แผ่นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็แผ่นมีแผ่นปิดแผ่นบนแผ่นสุดท้ายก็คือเป็นแผ่นเหล็กพร้อมแผ่นคลัตช์ติดกันเลย
ใช่ ใช่ใช่
ส่วนตัวก้อนเขาเรียกว่าตัว center คลัตช์ตัวนี้นะครับตัวหลักไอตัวจะเรียก center ก็ได้ครับตัวกลางเงี้ยตัวกลางชามคลัตช์ก็ได้ก็คือจะมียาง
อืม สี่ก้อน
ยาง4ก้อน ซึ่งมันน่าจะแกะออกมาได้ไหมหรือไม่ได้ไม่ได้แกะมันก็มันหรือมันมาเป็นชุดของมันเลยอย่างเงี้ยหาซื้อไม่ได้
เป็นชุดเป็นชุดของมันเลยครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือต้อง
ใช่มันเป็นก้อนอย่างนี้เลย
เวลาซื้อก็ต้องซื้อมาเป็นก้อนแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับมันไปเอาไปอัดไปอะไรก็กลัวมันจะไม่ดีอ่ะ
ใช่
เนี่ยก็คือถ้าหาเวลารถคลัตช์ที่คนบางคนที่มันมีกระโดดกระเด้งหรือว่ามันอะไรเงี้ยก็น่าจะส่วนตัวนี้ด้วย
ใช่ ตัวนี้ด้วยแล้วก็จะมีถ้าสมมุติว่าอาการที่ว่า เข้าเกียร์แล้วรถดับถ้าเป็นรถตัว รถทรงรถผู้หญิงเนี่ย
รถผู้หญิง
เข้าเกียร์แล้วมันดับก็คือก็จะมีลูกปืน
หลัก ลูกปืนนี่
ลูกปืนตัวนี้ครับ
ที่แผ่นคลัตช์มีกี่แผ่นไหมมีแผ่น 6แผ่นแผ่นคลัตช์มี6 แผ่น
มี6แผน นะครับผม
แผ่นคลัตช์นะครับมี6แผ่น
จะมี สปริงเกี่ยวตรงนี้ เริ่มลึกแล้ว
คิดเริ่มไปกันใหญ่แล้ว
เริ่ม
แล้วแม่งเยอะมากไหมไม่เหมือน
<laughs> เริ่มแล้วแท้
Honda น่ะ
มันเยอะจริงครับ
เยอะครับรายละเอียดมันเยอะจริงๆ
เดี๋ยว
เห็นบางทีเห็นมีอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวครีมอันนั้นมาจับดึง แม่งเด้ง
นี่ดูสภาพ
รื้อกันสดๆครับ
<laughs> คือต้องบอกไหมว่าจริงๆแล้วรื้อมาตัวนี้มันมีน้ำมันแอบมีน้ำอยู่ซึ่งพาขายหน้าร้านขายมากแต่ก็ยังถือว่าไม่มีความน่าเกลียดอะไรที่มันทำให้รถมันใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็พูดไปงั้นแหละเพื่อให้ของคนซื้อสบายใจ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ เนี่ยไม่ตายไม่อะไร ไมโลโอ้โหโอวัลติน
จะมีสปริงเกี่ยวล็อก กันลูกปืนหลุดออกมานะครับมี4ตัว
สปริงจะมีทั้งหมด4ตัว นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองแกะเองนะครับ
แกะมาล้างได้ครับ
แกะมาล้างได้เนาะ
แกะมาล้างได้แล้วประกอบกลับไปเหมือนเดิม ถ้ากลัวก็ อัดวิดีโอไว้ก่อนซื้อ แล้วก็มานั่งย้อนหลังดูของตัวเอง ลูกปืนจะเป็นลูกปืนเม็ดกลมนะครับ ลูกปืนตัวนี้จะมีหน้าที่พอเวลา ติดเครื่องแล้วลูกปืนจะอยู่ท่านี้นะครับแต่พอเรามีแรงบิด จากตัวหน้านี้ก็คือเป็นแรงบิดคันเร่งเราพอเราบิดปุ๊บมีแรงกระชากปุ๊บลูกปืนจะเหวี่ยง ขึ้นไปถีบให้ตัวเนี้ย มันขึ้นมาเพื่อบีบคลัตช์นะครับเพื่อบีบคลัตช์ แต่ถ้ารถ ขี่ไปแล้วเครื่องดับหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกปืนจะไหลลงมานะครับ คือถ้าอาการที่ว่ารถบางคนที่ว่า สตาร์ทติดแล้วเข้าเกียร์แล้ว พอเข้าเกียร์ปุ๊บรถดับนะครับ
ตบเกียร์ปุ๊บดับ
ตบเกียร์ปุ๊บดับเงี้ย อารมณ์เหมือน
เราปล่อยคลัตช์
เราไม่ได้กำคลัตช์
มันไม่ได้กำคลัตช์
ใช่ แต่คือว่าจริงๆแล้วมันคือเป็นที่ลูกปืนตัวนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ แผ่นคลัตช์เสื่อมสภาพนะครับมันคือมันแช่ในน้ำมันจนมันแบบมันฟูจนมันแบบ มันเบ่งทำให้
ไปกดไปดันชามคลัตช์อ่ะ
ไปดันให้คลัตช์มันจับตลอดนะครับ พอเราเครื่องยนต์ทำงานปุ๊บมันจับฉุดเกียร์ มันก็เลยดึงให้รอบเครื่องดับนะครับ ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้เลยนะครับลูกปืนตัวนี้ลูกปืนนี่มันหยิบออกมาได้
ครับผม หยิบมาได้ครับมันเป็นลูกปืนกลมๆเฉยๆครับ
ก็คือเรียงไว้ มันก็น่าจะหาซื้อได้ป่ะถ้าหาเทียบได้มั้งหรือว่ายากขนาด
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็
ลูกปืนมีกี่เม็ดนับให้หน่อย
นับลูกปืนเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกปืน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เม็ดนะครับ
ลูกปืนมีทั้งหมด18เม็ด
ครับผม
นะครับแต่สำหรับ M30 เนาะมี18แต่ว่าตัวอื่นไม่แน่ใจ
ใช่ ไม่แน่ใจครับ
แต่การทำงานก็จะแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นพวก C พวกอะไรพวกนี้ก็ จะมีลูกปืนแต่เป็นลูกปืนแบบเหลี่ยมแบบอะไรแบบ
อีกแบบนึง
ทรงกระบอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ
โอเค งั้นนี้ก็ได้คร่าวๆแล้วส่วนที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นตัวแกนเขาเรียกว่าแกนราวคลัตช์หรือเปล่า
ประมาณนี้ ใช่แกนเกียร์
แกนเกียร์แกนราวคลัตช์
แกนเกียร์แกน ส่งกำลัง
การส่งกำลัง
ใช่ครับผม
transmission ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
เป็นคันเกียร์
แกนเกียร์
แกนคันเกียร์แกนคันเกียร์
แกนคันเกียร์แกนคันเกียร์นะครับนี่ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือปุกเกียร์อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ก็ประมาณนี้คร่าวๆให้ดู
ครับ
เราไม่ถึงขนาดต้องผ่าเครื่องอยู่แล้ว
ไม่ต้องครับ
แต่ว่ากลับไปช่างพงผ่าแน่นอน
<laughs> เพราะว่าผมคงประกอบกลับไปไม่ได้ครับอย่างนี้
ต้องล้างทำความสะอาด
ถ้าเป็นแบบนี้ผมต้องล้างให้เอี่ยมเลยครับไม่
ล้างเอี่ยมแล้วก็มาติดลองติดดูนะติดสายคลิปส่งมาด้วย
<laughs>
แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน
ขายแล้วขายเลยครับอันนี้เป็นการเช็ดเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ
ทำลายหลักฐานนะฮะคราบไมโล จริงๆแล้วไม่ได้มีเหี้ยอะไรเกี่ยวกับประโยชน์เกี่ยวกับการอะไรเพราะไงก็ต้องแกะล้างอยู่ดีแต่เช็ดแค่เขินไปงั้นนะฮะ
<laughs> เออ
โอเคงั้นเราก็จะได้ข้อมูลทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือพอเราแกะฝาคลัตช์ออกมาปั๊บนะครับเราจะได้หนึ่งเลยเราจะเห็นเจ้าตัวชามคลัตช์
ครับผม อืม ครับ
ก็แกะออกมาเนี่ยก็จะมีตัวแผ่นแรกก็คือ เดี๋ยวชี้
ถ้าใครขับรุ่นนี้อยู่ก็
ช้าๆชัดๆ
หาซื้อแผ่นไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้ได้เลยก็
ถ้าเจอก็ซื้อได้เลย
เจอซื้อไว้ได้เลยนะครับ6แผ่น
เอาแผ่นแรกมาก่อนเลย
อ่า
ไม่เอาแผ่นตัวปิดมาก่อนพอเราแกะจากชามคลัตช์มาปั๊บเราก็เจอกับอะไรตัวแผ่นนี้
อ่า
นะครับ
หลังจากที่ถอดสปริงก่อนพอถอดสปริงเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเจอแบบนี้เลยเจอแบบนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์แผ่นแรกนะครับเป็นแผ่นพิเศษ
ไอ้จะเจอสปริงก่อน
แผ่นนี้น่าจะ หายาก
ไม่เคยเห็นเลย
สมควรไม่เคยเห็นเลยนะครับผม
แล้วก็จะมาเจอตัวชุดของ แผ่นเหล็ก พอแกะมาปุ๊บจะเป็นแผ่นเหล็กครั้งที่สองก็คือจะเป็นแผ่นเหล็ก
เป็นแผ่นเหล็กก็คือกั้นระหว่างแผ่นคลัตช์
เป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กกั้น
ก็คือเป็นแผ่นเหล็กการตัดต่อกำลังของ แกนนี่นะครับผม ครับ
แล้วก็ต่อด้วยแผ่นคลัตช์ทั้งหมด
แผ่น
สลับกันไปอย่างเงี้ย
สลับกันจะสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้อยู่ประมาณ6แผ่นจนครบนะครับจนไปเจอแผ่นสุดท้ายก็คือเป็นแผ่นเหล็กที่รองปิดกั้นลูกปืนเม็ดกลมอยู่ก็คือ
เรียกแผ่นสี่หลัก แผ่นสี่หลักคลัตช์
ใช่ ใช่คือแผ่นนี้ก็คือจะดึงไม่ออกนะครับต้องมี
สปริง
ครีมดึงสปริงออกก่อน
คีม
เป็นสปริงตัวเล็กๆนะครับ ใช่
ประมาณนี้นะก็คร่าวๆเลยแล้วก็จะเป็นเจอกับลูกปืน
ประมาณนี้ครับผม ใช่ เจอลูกปืนนะครับพวกนี้ถอดล้างได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าคลัตช์บางคน ไอตัวชามเนี่ยถ้ามันสึก มันมีการกินร่องกินอะไรสึกไว้อย่างเงี้ยก็คือ
นั่นคือสึกถูกป่ะถ้าเราแกะมาแล้วเราเห็นร่องของการกินชามอ่ะ
สึก ใช่คือสึก
มีว่าตัวนี้มีร่องมาให้ดูป่ะ
ไม่มีครับผม
ตัวนี้ก็คือยังไม่สึก
ยังไม่สึกครับ
ถ้าปกติแล้วแต่ตรงร่องนั้นนะที่ช่างพงชี้
ครับ
มันจะเป็นร่องฟันของไอ้ตัวชามคลัตช์นี่แหละ
ร่ องฟันคลัตช์ก็คือเป็นการอย่างเงี้ยครับมันพอรถผ่านการใช้งานเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะมีการกระแทก
กึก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 
สะบัดกระแทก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 จนมันเป็นซี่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 อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันนิดเดียวอ่ะเราสามารถเอาเทคนิคนะครับเอาตะไบแต่งนิดนึง
แต่งให้มันเรียบ
แต่งให้มันเรียบหน่อยแต่ถ้ามันสึกเยอะๆก็คือคอนเยอะๆอ่ะมันก็จะมีเสียงดังนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ ถ้าหาเปลี่ยนใหม่ได้ก็เปลี่ยน
ก็ ดีกว่า
ก็ดีกว่าครับยังไงเครื่องก็จะเงียบกว่าบางที
มันไม่ได้เสียงข้อเหวี่ยงแต่จริงๆแล้วมันคือเสียงชามคลัตช์คนชอบเข้าใจว่ามันคือข้อเหวี่ยง
ว่า ใช่ใช่ใช่ ใช่คนเข้าใจว่ามันคือข้อเหวี่ยงคือต้องแยกให้ออกนะครับว่ามันคือเสียงคลัตช์หรือเสียงข้อเหวี่ยง อันนี้ทั้งนั้นก็คือ หาช่างดีกว่าครับ
ใช่ครับ
หาช่างดีกว่าว่าเป็นที่อะไรกันแน่
ให้เขาเช็คอาการอย่างเงี้ยแกะมาเช็คอาการเลยมาเขย่าดูเลย
ใช่ใช่ ใช่เปิดแค่เปิด ชิ้นแรกมาก็จะเห็นแล้วครับว่าร่องสึกหรือไม่สึก
ถ้าเกิดว่าเราขี่ๆอยู่แล้วเรามีรู้สึกว่าเฮ้ยอาการของรถที่มันมีดังก๊อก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 เนี่ยอาการมันจะประมาณเนี้ยบางคนจะโทษว่าข้อเหวี่ยงสึกก้านสึก
อ่า อืม ใช่ ใช่
มันจะโดนหนัก <laughs> ก็ให้เช็คคลัตช์ก่อนคราวนี้เป็นที่ทำคลัตช์ก็หนักกว่าอีก
ใช่จะโดนหนักครับใช่จริง
<laughs> ไอ้เหี้ยว่าหายากก็เกิน
เออเพราะหายากนะครับไม่ค่อยมีของใช่
ก็หนักเข้าไปอีก
แต่จะให้ดีก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เช็คดูก่อนครับมันไม่ได้เสียง่ายรถพวกนี้มันไม่ได้ขี่อะไรเยอะครับ
นะประมาณนี้วันนี้ก็ได้เทคนิคไม่ได้เทคนิคอะไรมากมายก็เป็นความรู้ที่หลายๆคนจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น
อืม ครับ
เพราะว่าโดยปกติแล้วใครจะมาเห็นมีโอกาสได้มานั่งเห็นอย่างนี้
ใช่ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับผมใช่
ประมาณนี้รายการเราก็ จัดการนี่ให้ตัวนี้ก็คือตัวกลางเมื่อกี้ที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือตัวกลางที่
ครับ ใช่ ตัวนี้ก็มีสึกได้เหมือนกันนะ
ซึก
คือสึกตรงร่องกลางอย่างเงี้ย ก็ดังเหมือนกันครับก็ดังแล้วก็มีการ สะบัดเยอะ
ตัวนี้นะครับผมว่าถ้ามีโอกาสถ้าเจอซื้อไว้ได้ซื้อเก็บไว้ได้เลย
ใช่ครับผม
วันข้างหน้าถ้ารถเราสึกหรอหรืออะไรเงี้ย
มีไหมครับ มีไหมครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ ไม่เคยเห็นว่ามีเลยครับ
<laughs> เออ
ไม่คุ้นไม่ผ่านตาเลยครับที่ร้าน
เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเดี๋ยวเตรียมซื้อเนี่ยถ้าเจอเนี่ยโดนแล้ว
ถ้าเจอก็มอเตอร์คลาสสิกช็อปนะครับเดี๋ยววันนี้จะกลับไปซื้อให้
<laughs>
แต่ไม่เจอไม่เห็นเลย
เออเออ
หายากหายาก
ใช่ครับ
ทรงนี้ลักษณะนี้หายากแน่นอน นะครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนชามคลัตช์เนี่ย ผมขออีกนิดนึงเปลี่ยนชามคลัตช์เนี่ย
อย่าลืมดู ขยับ
ดูเฟือง แล้วถ้าได้ชามคลัตช์ใหม่เนี่ยพยายาม หาเฟืองตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
คู่กัน
เพื่อจะได้แบบว่า
ไม่หอนบู๊
ใช่ มันเหมือนกับการเปลี่ยนโซ่สเตอร์เราจะเปลี่ยนแต่โซ่อย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันคู่กันมันจะได้แบบ
ใหม่เก่าอะเนาะ ไม่งั้นแล้วอันนี้ใหม่อันนี้เก่ามันก็ยัง
ใช่ มันจะกินกันอยู่เหมือนกันครับ
มีเสียงไม่หาย
ใช่ใช่ครับผม
ตัวกลางชามคลัตช์หรือตัว center คลัตช์ก็ได้ครับแล้วแต่จะเรียก ก็ภาษาอังกฤษ ก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เคยขายอยู่ <laughs> แต่จำชื่อไม่ได้แล้วก็เอาเป็นว่าตัวกลาง
มัน เป็นตัวกันกระชากครับ
ตัว
กันกระชากอ่า
ตัวนี้ มันจะพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวมียางซับกันกระชาก4ตัวอารมณ์การทำงานแม่งหลักเดียวกันคล้ายๆล้อหลังอะเนาะ
ใช่ใช่เหมือนสเตอร์
ที่มันต้องหมุน หมุนสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนสเตอร์หลังใช่ครับ
มันก็จะทำงานแบบเดียวกันเพราะว่า
ใช่แต่มันแช่ในน้ำมันได้
ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีในทุกๆรุ่นเพราะว่าถ้าเป็นรถผู้ชายที่ใช้คลัตช์มือมันจะไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีใช่แล้วคลัตช์ก็จะสั้นกว่า
นะ นะประมาณนี้คร่าวๆเลยครับ
อืม
ก็ถือว่า ได้ข้อมูลดีๆไป
ครับ
นะครับวันนี้เราได้ข้อมูล
ก็เห็นอะไรกันไป
ดีๆไปนะครับก็ขอบคุณช่างพงมากนะครับที่อุตส่าห์ยอมเสียสละเครื่อง M30 เอามาเปิดให้ดู
เปิดให้ดูสดๆเลย
สดๆเลยนะครับสดๆเลยส่วนรายละเอียดลึกๆข้างในเดี๋ยวเรามาตามกันดูจากผลงานของช่างพงเอาแล้วกันนะครับในหน้า Facebook ของช่างพงมีเป็น Facebook ชื่ออะไรครับ
ชื่อภานุพงศ์สุตาครับผม
ภานุพงศ์สุตาเบอร์โทรติดต่อครับ
0876886278 ครับ
นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามไปโทรมาสอบถามแล้วก็ติดตามผลงานได้ทาง Facebook เลยก็ได้นะครับว่า เรื่องราวเป็นยังไงต่อเผื่อๆเนี่ยช่างพงอาจจะอัพเลย <laughs> จะถ่ายแล้วอัพประจานเลยก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับวันนี้ใครขอขอบคุณช่างพงมากๆเลยนะครับที่ได้ข้อมูลดีๆ
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณพงษ์ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของรายการเลยไม่ว่าจะเป็นวุฒินนทบุรีจ่านิวบ้านสะสมวีลับเบอร์แล้วก็สุขติ ท่านี้ฝากติดตามช่องของรายการด้วยนะครับ Vintage on the Way ฝากกด Subscribe ที่ห้อง YouTube แล้วก็ติดตามพวกเราในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook แฟนเพจต่างๆนะครับฝากติดตามรายการด้วยแล้วก็เพราะทุกเรื่องราวของความเก่าคือเรื่องราวของเรา Vintage on the Way
ผมก๊อฟลุมพินีครับพี่
ก๊อฟลุมพินี
ครับผม
ฉายาลุมพินีแต่คุณอยู่ประเวศ
<laughs> จริงๆอ่ะอยู่บ้านทำรถอยู่ที่ลุมพินีพี่
เริ่มต้นมาได้ยังไงอ่ะ
จริงๆก็เป็นเด็กเล่นรถนั่นแหละพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับเล่นรถขี่รถ ชอบความเร็ว แล้วก็เล่นชอบคอนคอร์ดชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำรถตัวเองเนี่ย แล้วก็เพื่อนก็ในกลุ่มก็เล่นกันจนวันหนึ่งเอ้ยมึงทำให้กูหน่อยดิ
อืม เออ
กูอยากทำแบบนี้มั่งวะแบบมึงอ่ะ
เออ
อันอยากออกทริป
อืม
เพื่อขี่แล้วสมรรถนะมันดีขึ้นขี่แล้วให้เรารู้ว่าเฮ้ยรถกูสเตอร์มันหมดนะหรือเปล่าเราต้องลงสเตอร์ไหมอะไรเงี้ยบางคนเจ้าของเขาไม่รู้หรอกพี่
อืม อ่า อืม
ว่าสเตอร์แม่ง
ต้องลองต้อง test ยังไง
ใช่พี่บางทีเขาลากมาแล้ว
ขี่มาไล่แรกไล่สเตอร์
คือมันต้องค่อยๆก็ต้องเปลี่ยนพี่
เครื่องแม่งมาขนาดนี้สเตอร์ ก็ต้องเปลี่ยน
มันจะไลฟ์เลย
ไหลไปเลยไหลไปเลยไม่สนใจไหลดิให้รู้ไอ้เหี้ยให้โลกต้องรู้โลกของไอ้พงต้องรู้ก่อน
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
นะ เออ โลกต้องรู้ดิ
เหี้ย
ก็ถ่ายทั้งนู่นทั้งนี่นี่เบื้องลงเบื้องหลังอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ต้องลุกนะมันมีไวเลสยื่นมา ไม่หรอกจริงๆแล้วเรื่องไอ้อ๋องมันอยากมีงานทำ มันยืนตากแดดมันร้อน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวค่อยเรียกแม่งเข้ามา <laughs> เดี๋ยวเรียกเข้ามา
ยืนแกวอยู่ให้แม่งถือกล้องไลฟ์สดแล้วก็ตอบคอมเมนต์เอ้ยอย่าให้เสียงเข้ากล้องนะอ๋อง
เออ